สวัสดีครับ อยู่กับผมตูนทีไปเรื่อยนะครับผมโอในวันนี้นะครับก็เป็นอ่า อี พี อ่า เพื่อนๆขอมานะครับนะเป็น อี พี แรกเลยนะครับ ได้เพิ่งเข้าไปดู YouTube ครับต้องขออภัยด้วยก็เห็น เพื่อนๆขอมา อีกหลายหลายตัวเลยนะครับ แต่ตัวนี้นะเออเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะผมก็เคย งงอยู่เหมือนกันนะ ว่าเอ๊ะทำไมมัน สรุปว่า มันมีเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังโอเคนะมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับในช่องของเรานะครับได้มาขอ อ่าเจ้าแล้วมันม่วงล่ะคะนะมันม่วงนะครับ เจ้าโคนมันม่วงเนี่ยครับก็นี่เลย ในรูปเลยนะครับนะนี่คือเจ้าโคน ยิมโนคาลิเซียมไม้กราฟนะครับชื่อจะว่าเจ้าโคนมันม่วงนะครับนะ ลักษณะของเขานะครับก็จะมีขีดนะขีดเขียวๆนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นโอเคตะกี้นี้ดับนะ <laughs> โทรศัพท์นะโอเคนะครับมาต่อกันนะครับเนี่ยก็จะมีขีดเขียวๆนะ เห็นไหมครับเป็นเป็นบ้างนะครับเป็นบ้าง บ้างของเขาก็จะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็ยังมีหนามอยู่นะครับสำหรับ เจ้าโคนมันม่วงนะครับ ต้นนี้เป็นต้นเล็กอยู่นะครับถ้าต้นใหญ่ก็จะอย่างนี้เลยนะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ บางหน่อบางต้นก็ หน่อมาดีบางต้นก็หน่อมาไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็เพิ่งกราฟไปนะครับ นะ โอเคนะครับนี่คือมันม่วงนะครับ ทีนี้มันก็จะแตกต่างกับเดดีมค่อนข้างจะต่างกันอยู่นะเนี่ยคือเดดีมนะ เดดีมเขาไม่มีหนามนะครับ โอ้ตัวนี้ก็หนามมาเลย นะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็สลัดเองมั้ง เนาะ เออนะครับส่วนที่นี้ที่มันมีปัญหาก็คืออ่ามันจะมีอีก โคนหนึ่งเนาะที่เขาก็เรียกว่ามันม่วงเหมือนกันมันจะมีลักษณะที่แบบออกเป็นทางยิมโนไปเลยยิมโนซึ่ง ผมดูแล้วนะครับมันก็จะคล้ายๆกับ ไอ้ Night Cloud ใช่ไหม มันจะคล้ายๆกันกับ Night Cloud แต่ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยจะถูกใจผมเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ได้เก็บมานะครับก็เลยไม่ ไม่ได้มีนะครับในสวนนะครับอีตัวมันมันม่วงที่คล้ายๆ Night Cloud นะนะแต่ว่าเรามีมันม่วงที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะ ก็หาเก็บกันได้ครับราคาไม่แรงนะราคาไม่แรงนะครับสำหรับเจ้ามันม่วงโคนนี้นะครับสวยดีนะครับน่ารักดีกลม กลมป๊อกดีนะครับแล้วก็เป็นมันมัน มันมันม่วงจริงๆแหละเออเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ คงไม่มีอะไรแล้วนะเพราะว่า ก็อย่างที่บอกไปนะมันมีมันม่วงที่เป็นในรูปแบบของโคนนี้นะลักษณะนี้กับมันม่วงที่มีลักษณะคล้ายๆเหมือน Night Cloud เอ้ยไม่ใช่ Night Cloud ดิ Dark Knight เออพูดผิดเนาะ <laughs> โอ้ตายแล้วนะโอเคนะครับยังไงก็ขออภัยด้วยนะถ้าผิดพลาดประการใดนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย